สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio และ Legendary Wargame ครับ วันนี้เป็น FYRESLAYERS Full Faction แปลไทยครับผม คลิปนี้ครับ ได้รับการสนับสนุนโดย Legendary Wargame ร้าน Wargame ระดับตำนานจากบางใหญ่นะครับ ใครที่จัดทัพแล้วหาเพื่อนเล่นไปที่ร้านได้ ใครที่จัดทัพแล้วของขาดจะหาของเติมสั่งจากร้านได้ครับผม แล้ว FYRESLAYERS เป็นทัพยังไงล่ะ มันคือทัพคนแคระภูเขาครับ ถึกตีแรง แลกกับการที่ ไม่มีเรื่องของยิงไกลที่ดีสักเท่าไหร่ครับผม แต่ถ้าเกิดเข้าประชิดตัวเนี่ยเรื่องใหญ่นะครับ เป็นทัพที่ค่อนข้างจะเก่งกับการต่อสู้ระยะประชิดมากๆครับผม ความสามารถครับมันจะมีเรียกว่า rune ฮะใช้คำนี้ดีกว่า Battle Page เนี่ยจะบอกว่า rune ของมันครับ มีทั้งหมด 5 อันเห็นไหม Urgel Rune ใน1 Battle Round ครับผมใช้ได้1 rune เท่านั้นฮะอ่ะ ให้อยากมีอะไรบ้าง Rune of Fury ครับ 1 ครั้งต่อการต่อสู้ ตอนเริ่มต้น turn นะฮะ ตลอดช่วงเวลาที่เหลือของ Battle Round นี้ครับ FYRESLAYER จะมี Strike First เมื่อ สู้ศัตรูที่ชาร์จเข้ามา แปลว่าถ้าเกิด turn นี้คุณคิดว่าเฮ้ยศัตรูชาร์จแน่ๆ คุณเปิด Rune of Fury เลย เขาชาร์จมา เราได้ Strike First ครับ เราได้ตีก่อน โหดจัดๆอันนี้ rune ที่ 2 ครับ Rune of Farsight เลือก unit ศัตรูในระยะ 10 นิ้วครับ จากนั้น ทอย D3 ให้กับ ศัตรูแต่ละเป้าหมายครับผม ได้ 2 ขึ้นไป ทำ Mortal Damage ตามนั้น แล้วมันบอกว่า กี่เป้าหมายก็ได้แปลว่าถ้าเกิด FYRESLAYER เนี่ย อยู่กลางลงศัตรู คุณสามารถปานี้ได้เลย ทุกอันขอแค่ 10 นิ้วจากมันครับ ถึงแม้ว่า FYRESLAYER จะไม่ใช่ทัพที่ยิงไกลเก่ง แต่ก็มีไอ Rune of Farsight นะครับ ที่พอช่วยเรื่องของ damage ระยะไกลได้บ้าง แต่ 1 ครั้งต่อการต่อสู้นะฮะอ้อแล้วก็ใช้ซ้ำไม่ได้ด้วย เช่นคุณใช้ Rune of Fury turn 3 turn 4ใช้ไม่ได้แล้ว คุณใช้ Rune of Farsight turn 1 turn 2 3 4 5 ใช้ไม่ได้แล้ว1 rune 1 ครั้งต่อการต่อสู้นะฮะ แล้วก็1 turn ใช้ได้1 rune เท่านั้น1 Battle Round ได้1 rune อ่ะ Rune of Fierce Determination ครับ ฝั่งเราทั้งหมดครับ มีหวาด5บวก แบบเฮ้ยทัพเราจะโดน damage หนักแน่ๆเลย turn นี้ ประกาศครับ ช่วง hero phase ขอ ward 5บวกครับ Rune of Relentless Zeal ครับ ถ้า turn นี้เรากล่าวว่าเฮ้ย เราจะชาร์จใส่ศัตรูครับผม ก็ใช้อันนี้ฮะ ช่วง Movement Phase ประกาศใช้ปุ๊บ เราจะสามารถ run และชาร์จได้ อีกอันครับ Rune of Searing Heat ครับผม แบบช่วงนั้นปะทะกับศัตรูแล้วอยู่ใน Combat Phase ละยังไม่ได้ใช้ rune เลย turn Battle Round นี้ก็ประกาศใช้ครับผม อาวุธประชิดที่เราใช้ครับ จะมีความสามารถ crit mortal จนจบ Battle Round ค่อนข้างจะเป็นการ buff ให้กับการตีประชิดค่อนข้างเยอะครับผมของ Fyreslayer เนี่ย แล้วก็ยืดหยุ่นมากด้วย จะโดนชาร์จมี Fury ครับ Strike First อยู่ระยะไกลไม่ได้ทำอะไรกันก็ปาขวานใส่ Rune of Farsight ถ้าเกิดต้องการ save ชีวิตเพื่อน ก็ทุกตัวมีหวาน5บวก ถ้าเกิดอยากทำระยะในการเข้าชาร์จก็มี Relentless Zeal ครับผม Move Run ชาร์จได้ หรือถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในประชิดและอยากทำ damage เยอะก็มี Searing Heat ครับผม อาวุธมี crit mortal ยืดหยุ่นตรงที่ว่าเราเลือกใช้ rune ไหนก็ได้ครับใน turn battle round ไหนก็ได้ แต่ว่า 1 ครั้งต่อ1 battle round แล้วก็1 battle คือจนจบเกมเนี่ย ใช้ได้แค่อย่างละครั้งเท่านั้นนะครับ ต่อไปครับผม Battle Formation ครับ Berserk Kindred เพิ่มหนึ่งให้กับการทอย wound เมื่อ Infantry Fyreslayer ครับ ชาร์จใน turn นั้น ก็คือถ้าชาร์จไปครับ อาวุธที่ตีประชิดเนี่ย ของ Infantry ครับ บวก1 to wound ตีเข้าง่ายขึ้น Ancient Bloodline ครับผม พวก Magmadroth ไอพวกไอเหมือนกิเลนอะเป็นกิเลนภูเขาไฟครับ บวกเลือด2 Bulwark of Molten Stone เป็น passive ครับ ถ้าเกิดเราอยู่ใน Territory ของเราคือเริ่มต้นเกมเราอยู่โซนไหนครับ เราใช้ Battle Formation นี้เนี่ย เวลาทอย save ครับเราบวก1ต้องเป็น Infantry นะฮะอันนี้ เป็นเน้นเกมรับอะใช้นี้จะดีกว่า Martial Pride and Stubborn Will ครับผม เพิ่ม3 Control Score ให้กับฮีโร่ Fyreslayer ครับ แล้วก็ Control Score ของฮีโร่จะไม่ถูกปรับเปลี่ยนในความสามารถของศัตรูคือ ถ้าฮีโร่เราจะเป็นตัวยึดจุดยืนไปยึดจุดคนนี้ฮะ อันนี้ดีบวก 3 แล้วก็เขาต้องเก็บเราให้ลงอ่ะ ไม่งั้นเราได้บวก 3 แต้ม เราก็จะค่อนข้างจะแข็งแกร่งในการยึดจุดอยู่ โดยรวมครับดีทุกอัน แต่ถ้าเกิดถามว่าชอบอันไหนชอบ Berserker Kindred ครับผมชาร์จแล้วบวก1 wound หรือไม่ก็ Ancient Bloodline ครับ พวก Magmadroth เนี่ยตัวโตขึ้น Heroic Trait ครับผม Blood of the Berserker เป็นออร่าครับ Fyreslayer ฝ่ายเดียวกันในระยะ 12 นิ้ว Wholly Within นะ บวก 1 ในการชาร์จ ก็คือชาร์จ roll บวก 1 แต้ม ก็คือโอกาสชาร์จสูงขึ้น As Blessed เป็น passive ครับผม ถ้าคนถือไม่ใช่ Priest จะกลายเป็น Priest 1ครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Priest อยู่แล้วก็บวก 1 ในการทอยแชร์นะผม อันนี้ดีนะ เพราะว่า Priest ของพวก Fyreslayer เนี่ย buff มันดี การที่คุณมี Priest เพิ่มในทีมถือเป็นเรื่องที่ดีฮะ อันต่อไปครับผม Fiercely Competitive ครับ ถ้าสู้กับศัตรูที่มี Strike First เรา Strike First ด้วย ถ้าสู้กับศัตรูที่ใช้คำสั่ง All Attack ครับผม เรามีบวก1 to hit ด้วย อ้าว คือถ้าศัตรูเก่งเราเก่งด้วยครับผม อันนี้ก็ดีเหมือนกัน แบบ เฮ้ยไอ้นี่ Strike First ว่ะ เอานี่ไปสู้ครับได้ Strike First สู้ครับผม Artifact of Power ครับ Ash Cloud Rune เป็นของใช้นะครับหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ช่วง Hero Phase ของฝั่งตรงข้าม กดใช้แล้ว Infantry ฝ่ายเดียวกันครับ จะไม่สามารถตกเป็นเป้าการโจมตีระยะไกลได้ ถ้าหากอยู่ในระยะ 12 นิ้วจาก unit นี้ คือถ้าเกิดไอ้ตัวนี้ยืนอยู่ตรงกลางแล้วเพื่อนๆ Infantry อยู่ใกล้ๆเนี่ย เราปาระเบิดควันเนี่ย rune ควันเนี่ย ปึ้ง มันจะมีเหมือนมีหมอกควันครอบคลุมครับทำให้ศัตรูที่อยู่ไกลเกิน 12 อยู่ไกลจะยิงเข้ามาเนี่ยฮะ ยิงใส่เราแล้วยิงใส่ Infantry ฝั่งเราไม่ได้ แต่มีข้อแม้ว่าต้องอยู่ในระยะ 12 นิ้วของคนถือ artifact อันนี้นะ Draught of the Finest Magma ครับผม กดใช้ 1 ครั้งต่อการต่อสู้ครับ Combat Phase บวก 3 Attack ให้กับอาวุธระยะประชิดของ unit นี้ครับผม ถ้าคิดว่าตีใกล้แล้วมันแรงก็บวกไปครับ Draught Hymn ครับผมอันที่ 3 เพิ่ม 1 ให้กับการทอยฮิตของอาวุธ Companion ที่ใช้โดย unit FYRESLAYER ฝ่ายเดียวกัน หากอยู่ในระยะ 12 นิ้วจาก unit นี้ Companion ส่วนใหญ่จะกัดแรงครับผม เพราะงั้นก็ถ้าเกิดได้บวกไปอีกหนึ่งก็ดีฮะ บวก1ฮิตนะ จะแม่นขึ้น แต่ต้องอยู่ในระยะ 12 นิ้วจากไอตัวที่ถือนี้นะ ถัดไปครับ Prayer Law Prayer of Ash ครับผม เป็นบทสวด Chanting 4 กับ 8 บวกนะฮะ เลือก priest หนึ่งตัวไล่สวดภาวนา เลือก Fyreslayer ฝ่ายเดียวกันที่มองเห็นครับ อยู่ในระยะ Wholly Within 12 นิ้วเป็นเป้าหมาย ทอย chance นะผม ได้ 4 เมื่อศัตรูโจมตีใส่ unit ที่เราเลือกครับ มันจะลบ1การทอย wound เช่นอาวุธเขา wound 3บวกก็เป็น4บวกทำให้เขาตี wound แล้วยากขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดคุณไล่เวทเนี้ย เอ้ยไล่บทสวดเนี้ยด้วยค่าไล่8ครับ อาวุธที่ศัตรูตีมาจากนอกจากลบ1 wound แล้วนะลบ1 rend ด้วย ก็ทำให้แบบเราอึดขึ้น อันนี้ดีครับ ถึงได้บอกให้มี priest เยอะเอาไว้แจกให้ทัพเราหลาย ๆ ตัว Prayer of Grimnir Fury ครับผม ให้ priest ทำการ chant ให้กับ Fyreslayer ในระยะ 12 นิ้วครับผม บทสวดมี 2 แบบ ถ้าแบบสวดที่ 4 ครับ เป้าหมาย fight ที่ 2 ครั้งใน turn นี้ แต่ว่า fight ครั้งแรกเสร็จปุ๊บ ครั้งที่ 2 ติด Strike Last นะ ถ้า chant ที่ 8 สวดภาวนาที่ 8 เวลาตีไปครับ บวก1 to wound ด้วย ตีเข้าง่ายขึ้น Wrath of Vulcatrix ครับผม เลือก priest หนึ่งตัว Chant สวดภาวนากับ Magmadroth นะฮะ Magmadroth นะ ฝ่ายเดียวกันระยะ 12 นิ้ว ถ้าสวดภาวนาที่ 4 Battle Damage ของพวก Magmadroth ครับ จะไม่มีผล แล้วก็บวก1 Attack ให้กับอาวุธของ Companion ด้วย Battle Damage คือเวลาที่พวก monster เนี่ยบาดเจ็บมันจะตีน้อยลง แต่ถ้าเกิดเราสวดดีได้ปุ๊บเนี่ย Battle Damage จะไม่แสดงผลครับ แปลว่ามันตีได้จำนวนครั้งเท่าเดิม แล้วบวก1 Attack ด้วย รวมถึงถ้าเกิดคุณทอยได้ 8 ขึ้นไปครับ ทุก 4 damage ที่เป้าหมายมีอยู่ครับ บวก Attack ไปอีก 1 เช่น ผมมี Magmadroth ตัวหนึ่งเสียเลือดไปแล้ว 9 ส่วนอันนี้ไปบวก1บวก1 Attack เอ้ยสมมติว่า10แล้วกัน 10 ปกติมันต้องลดการโจมตีลงถูกไหมพอสวดภาวนาบทนี้ให้ กลับไปโจมตีเท่าเดิม และบวกอีก1แต่ถ้าเกิดละสวดภาวนาที่ 8 ขึ้นไป ผมโดนไป10 damage นับ หาร4ครับได้ 2 ทีบวกอีก2 attack ครับผม จากเดิมที่เรา Battle Damage เราต้องเสียการโจมตีลดลงประมาณ2-3 ครั้งเนี่ย ก็จะได้บวกขึ้นมาอีก 2-3 ครั้งครับผมถือว่าค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวครับ buff นี้ Manifestation Lore ครับ ก็จะมี Runic Firewall Sargon Flame Spitter แล้วก็ Molten Inferno นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะไว้พูดถึงตอนท้ายท้ายคลิป อันนี้เป็น Manifestation เริ่มที่ตัวแรกครับ Auric Runefather on Magmadroth นะฮะ ตัวนี้มันพ่นไฟได้ระยะ 10 นิ้ว Anti Infantry ลบบวก1 rend ด้วยเป็นของ Companion นะ แล้วก็ damage D3 การโจมตีครับ มันจะมี Magmadroth Claw and Horn นะ 6 ครั้งฮิตไม่ค่อยฮิต ไม่ค่อยแม่นนะ4 wound 2แต่เรียกว่า two wound ง่ายมาก 2 บวกนี่ถือว่าดี rend 1แล้วก็ damage 2ครับผม อาวุธของคนถือก็ Grand Axe ครับ Attack 4 ครั้ง damage 3 hit 3 wound 3 rend 2ถือว่าดีนะฮะ Companion อาวุธเยอะมากครับผม อีกอันหนึ่งก็ Magmaroth Blazing Maw ครับ 2 ครั้ง 4 บวก wound 2 บวก แล้วก็ rend 2 damage 3 Companion อย่างเดียวครับ damage รวม 18 damage ถือว่าเยอะนะฮะ Battle Damage ครับผม ถ้าโดน 10 damage ขึ้นไป มันจะเหลือจาก 6 เหลือ 4 ครั้ง Claw and Horn ความสามารถครับ Raging Inferno 1 ครั้งต่อ turn Combat Phase ครับ ประกาศเลือก unit ศัตรูที่สู้กับไอ้ตัวนี้เป็นเป้าหมาย ทอยเต๋าครับ ออก3ขึ้นไปศัตรูลบ1 save จนจบ turn แปลว่าถ้าเราลุมมันก็โดนมันก็ save ยากขึ้นหมดนะ Warrior King ครับ1ครั้งต่อการต่อสู้ Combat Phase ตลอด turn นี้ครับ บวก1 Attack ให้กับอาวุธระยะประชิดที่ใช้โดย unit FYRESLAYER ฝ่ายเดียวกัน หากอยู่ในระยะ 12 นิ้วจาก unit นี้ บวกตัวมันด้วย ขออาวุธประชิดครับ แปลว่าบวกยับยับเลยฮะ อันนี้แรงมาก ถ้าเกิดตีประชิดกันอยู่แล้วไอ้นี่กดใช้คือโคตรน่ากลัว Volcanic Blast ครับผม ถ้าทอย save ออก1ศัตรูโดน1 mortal damage ดื้อๆเลย หลังจาก fight เสร็จก็คือเหมือนฟันเราเลือดกระเด็นใส่แล้วเลือดมันเป็นลาวาครับ มันก็เลยเป็นทำ damage ใส่เขาได้ Auric Runeson on Magmadroth ครับ ตัวนี้ 10 damage Magmadroth Claw and Horn จะ6เหลือ 4 ครับผมคล้ายๆกัน Vying for Glory ครับ ทุกครั้งที่unit นี้ทำลาย monster ได้ ให้เพิ่ม1ให้กับค่าการโจมตีของ Ancestral Weapon ตลอดการรบที่เหลือ คือตัวนี้เป็นเหมือนกับ Fyreslayer ที่ขี่ Magmadroth มาล่า monster ฝ่ายตรงข้ามครับผมจะเก่งพวก monster เพราะอย่างอาวุธ Ancestral Weapon เนี่ย ตี 5 ครั้ง hit 3 wound 3 rend 1 แต่ถ้าเกิดตี monster มี anti ผมบวก1 rend damage 2ครับผม เก่งกับ monster พอสมควรเลยฮะ Domination Law 1 ครั้งต่อ turn ช่วงจบ phase เลือก monster ฝ่ายตรงข้ามที่อยู่สู้กับเราเป็นเป้าหมายครับผม ถ้าเกิด unit นะครับ มีความเสียหายน้อยกว่าเป้าหมาย เช่น เราเลือดเต็มเขาโดน1 damage เนี่ย เป้าหมายครับโดนลบ10 control score ครับผม แปลว่าเราแย่งจุดเขาง่ายมากเลยนะ เขาเอา monster ยึดจุดคำรามใส่ปั้ง เขาก็ไม่ได้ยึดเลย แต่ว่า ต้อง fewer damage point นะ เท่ากันไม่ได้ เช่นเขาเลือดเต็มเลือดเต็มคำรามใส่ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราทำเขาเลือดลดได้ แล้วเขาตีเรากลับอะไรก็ตามแต่เราเลือดเยอะกว่าเขาอะคำรามใส่ครับเขาลบ10 control score ก็เหลือศูนย์อะไม่ได้ยึดอะบอกเลย แล้วก็Volcanic Blast ครับผมอันนี้ก็คือโดนตีเจ็บ ทอยออก1ฝั่งตรงข้ามโดน mortal damage ครับ เลือดเรากระเด็นใส่ Auric Runesmiter on Magmadroth นะครับ ตัวนี้ อาวุธคล้ายๆเดิม Battle Damage คือ Magmadroth Claw and Horn จะเป็น 4 คล้ายๆกัน Runic Empowerment ครับผม ในช่วง Hero Phase เลือก unit Fyreslayer ฝ่ายเดียวกันในระยะ 12 นิ้วจาก unit นี้เป็นเป้าหมาย ทอยเต๋าครับ ออก 3 ขึ้นไป ตัวที่เราเล็งไปบวก1 to wound จนจบ turn ฮะ ถือว่าดีนะ buff บวก rune ไอ้บวก wound ต้องใช้พวกแบบ wound 3บวก4บวกเงี้ยจะดี แต่ Fyreslayer ส่วนใหญ่มัน3บวกไง บวก1 wound เข้าไปก็เป็น2บวกถือว่าขอแค่ฮิตอะที่เหลือสบายละ Lashing Tail ครับผม1ครั้งต่อ turn combat phase ไหนก็ได้ เลือก unit ศัตรูที่สู้กับเราเป็นเป้าหมายครับ สู้กับตัวนี้เป็นเป้าหมาย ทอย2 d6 ครับ ถ้าผลรวมเท่ากับ หรือน้อยกว่าจำนวนโมเดลใน unit เป้าหมายนะครับ ทำ Mortal Damage D3 บวก3เป้าหมาย อันนี้เป็นท่าฟาดหางใส่ทหารราบครับผม คือ 2D6 เนี่ย ถ้าศัตรูเป็นแบบฮีโร่เนี่ยไม่ได้ผลครับ เพราะมันยังไงก็ ฮีโร่มันตัวเดียวถูกป่ะคุณได้ 2D6 ไงก็ได้ 2 มันไม่น้อยกว่า แต่ถ้าเกิดเข้ามาแบบ Skaven 40 ตัวเงี้ย คุณทอย 2 ลูกไงก็ น้อยกว่า 40 อะ D3 บวก3แน่นอน มันเป็นท่าไว้แก้พวก infantry ผมท่านี้ Volcanic Blast เหมือนกันครับ ถ้าทอย save ออก 1 ฝั่งตรงข้ามโดน mortal damage 1ครับ ต่อไป Auric Runefather ครับ อันนี้เป็นเดินเท้านะ Royal Retinue หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ครับ Deployment Phase เลือก Fyreslayer Infantry ที่ไม่ใช่ฮีโร่นะฮะ ที่อยู่ในระยะ combat ของ unit นี้เป็น Royal Retinue จนจบเกมครับผม ถ้าเกิด Royal Retinue เนี่ย อยู่ในระยะ Wholly Within 6 นิ้วของไอตัวนี้ บวก1ทอยฮิตให้กับมันครับ และไอตัวนี้เนี่ย จะได้รับวาด4บวก ก็คือ ตัวนี้ตายยากขึ้น ส่วนไอตัวที่เราชี้เป้าไปครับ ตีแม่นขึ้น Commanding Presence ครับผม จบ turn ไหนก็ได้ Fyreslayer ฝั่งเดียวกันในระยะ 12 นิ้วครับ บวก control score ตาม battle round ปัจจุบัน เช่น นี่ battle round ที่ 2 ใช่ไหม ก็ control score เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ บวกไปอีก 2 battle round ที่ 5 ก็บวกไป 5ครับผม มันทำให้เรายึดจุดเก่งขึ้นฮะอันนี้ Auric Runeson ครับ Dauntless เอ้ยเดี๋ยวตัวเมื่อกี้ผมพูดถึงอาวุธยัง Lashy Grand Axe ตี 4 ครั้งครับ damage 3 แต่ก็ค่อนข้างสมดุลนะ มี rend 2ด้วย hit 3 wound 3แม่นดี ตีเข้าดีฮะ Ancestral Weapon ครับผม ตัวนี้ Auric Runeson นะ ตี 5 ครั้ง Anti Monster ถ้าจะเก่งต้องตี monster ครับตัวนี้ อาวุธจบแล้วก็เป็น ความสามารถครับผม Dauntless Assault Reaction ครับ ถ้าตัวนี้ประกาศ fight ครับ เลือก Fyreslayer ที่ไม่ใช่ฮีโร่ฝ่ายเดียวกันที่ไม่ fight นะฮะ ติด combat กับตัวนี้เป็นเป้าหมาย เมื่อตัวนี้ fight เสร็จไอตัวนั้น fight ต่อครับผม Fearless Charge ครับเป็น passive ถ้าเกิด unit นี้พุ่งชาร์จใน turn นี้ครับ จนจบ turn ครับ บวก 1 การทอยชาร์จให้กับ Fyreslayer Infantry ฝ่ายเดียวกันในระยะ 18 นิ้วจาก unit นี้ คือมันชาร์จเปิดไปก่อน เพื่อนก็จะชาร์จด้วยก็บวกไปอีกหนึ่งครับผม เพราะส่วนใหญ่แล้ว ชาร์จมันไม่เกิน 12 นิ้วถูกป่ะ ถ้าเกิดเรายืนติด combat กับเพื่อนเราหนึ่งคนน่ะ แล้วนี่ชาร์จไม่ถึงก่อนอ่ะ ยังไงเพื่อนเราก็อยู่ในระยะ 18 นิ้ว บวก1 to charge ได้อยู่แล้วครับผม Auric Runesmiter ครับ Magmic Channeling เลือก unit นี้และอีกหนึ่ง unit ใน regiment ของมันครับผม หากทั้งสองไม่ถูกนำลงสนาม นี่ใช้ช่วง deployment ฮะ เลือกตัวนี้แล้วก็อีกหนึ่งตัวใน regiment เอา 2 ตัวนั้นครับ ทั้งตัวนี้แล้วก็ไอตัวที่เราเลือกอะไปจัดอยู่ใน Reserve เรียกว่า Underground ครับอยู่ใต้ดิน แล้วก็ Emergent ครับ Hero Phase ถ้าตัวนี้อยู่ใน Underground ครับ เอามันขึ้นมาบนสนาม ห่างจาก unit ศัตรูมากกว่า 9 นิ้ว แล้วก็เอาตัว unit ที่เราเลือกตอนแรกที่อยู่ใต้ดินด้วยกันเนี่ยโผล่ขึ้นมาครับผม ห่างจาก unit นี้ไม่เกิน 6 นิ้ว แล้วก็ห่างจากศัตรูทั้งหมดมากกว่า 9 นิ้วครับ Auric Rune Master ครับ อันนี้เป็น Priest เนาะ High Priest of the Sagrim ตัวนี้เป็น Priest 2เลยนะ โอ้ อันนี้ไอ้นี่ Priest 1อ๋อลืมบอกไอ้ Runesmither Priest 1ส่วน Auric Rune Master นี่ Priest 2ครับ ทุกครั้งที่ Chanting สำเร็จครับ ได้รับเหรียญ Magmic 1เหรียญ มัน Priest 2ถูกไหมก็คุณก็สวดอะไรก็ได้หนึ่งครั้ง และสวดอะไรก็ได้หนึ่งครั้งขอให้มันติดอ่ะ จะได้รับหนึ่งเหรียญนะผม Master of the Rune Reaction ครับ อันนี้เป็นเมื่อเราประกาศใช้ Ergo Rune Ability นะฮะ คุณต้องมีเหรียญ Mimic อะ Magmic อะ3เหรียญก่อน แล้วพอมีครบปุ๊บ แล้วคุณประกาศใช้ Ergo Rune ครับผม มันจะ buff ให้กับ Ergo Rune ที่ประกาศใช้ครับ Rune of Fury ครับ จนจบ battle เพิ่มบวก1 wound เมื่อพวกเขามี Strike First ซึ่งแน่นอน Rune of Fury คือเขาชาร์จมา แล้วเรามี Strike First ถูกปะอันนี้คือบังคับว่าเออผมมี Strike First แล้วนะ ได้บวก1 wound ด้วย Rune of Fiery Determination ครับผม บวก1ทอย save ให้กับ unit Fyreslayer จนจบ turn ทั้งหมดนะฮะ Relentless Zeal บวก1ในการทอย run และทอยชาร์จของ unit Fyreslayer จนจบ battle อ่ะจนจบ battle หมดเลยนี่นะ Relentless Zeal เนี่ยมันคือ run และชาร์จได้ แต่นี่คือบวกให้ด้วย Rune of Searing Heat ครับผม บวก1 rend ของอาวุธระยะประชิดที่ใช้โดย Fyreslayer ฝ่ายเดียวกัน ก็ตีแรงขึ้น เพราะว่า rend นั้นมันเข้าง่ายขึ้น Rune of Farsight ครับ ประกาศใช้ปุ๊บ บวกไปเป็น 16 นิ้วครับจากเดิม 10 นิ้วฮะ buff ดีตัวนี้ Battle Smith ครับ Icon of Grimnir Fyreslayer ทั้งหมดในระยะ 12 นิ้วครับ ไม่สนใจการปรับลบแต้ม Control Score ก็คือบังคับเลยว่า เฮ้ย Control Score แล้วเท่านี้ต้องเท่านี้ตลอด ลบไม่ได้ Bard of the Ross ครับ ถ้าเกิด unit ฝ่ายเดียวกันในระยะ 12 นิ้วครับ ใช้คำสั่ง Rally ทอยเต๋า D6 เพื่อการฟื้นฟูเพิ่มได้อีก 3 ครั้ง buff Rally ตัวนี้ Grimward Berserker ครับ มันจะมีความสามารถแบบนี้ฮะ ช่วง Deployment Phase เนี่ย ต้องเลือกก่อนว่าจะใช้คำสาบานอะไร 1. ฉันจะปกป้อง ถ้าเลือกปกป้องนะครับ ขณะที่ unit นี้อยู่ในระยะ 6 นิ้วจากฮีโร่ฝ่ายเดียวกัน บวก 1 ทอยฮิตของ unit นี้ แล้วก็บวก 1 ทอยวาดของ unit นี้ครับผม หาก Fyreslayer ฝ่ายเดียวกันอยู่ในระยะ 6 นิ้วจากไอตัวนี้ถูกทำลาย ผลทั้งหมดจะหายไปนะฮะ ก็คือเมื่อบอกว่าจะปกป้องเนี่ย เราจะได้ทั้งบวกฮิตตีแม่นขึ้นแล้วก็บวก ward ทอย ward ตายยากขึ้น หรือไม่ปกป้องแล้ว ฉันจะไม่หยุดยั้งครับผม บวก1ทอยชาร์จของ unit นี้ แล้วก็บวก1ทอย save ให้กับ unit นี้ในขณะต่อสู้ แต่ถ้าเกิดมันใช้ retreat หรือแรลลี่ครับ ผลหายคือแบบจะไม่หยุดอะแต่จะกดหยุดปุ๊บแรลลี่หยุดปุ๊บ retreat buff บวก1ชาร์จ แล้วบวก1ทอย save หายนะครับ Balefully หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ครับผมหนึ่ง combat ฝ่ายไหนก็ได้ unit นี้ครับ fight ได้2ครั้ง แต่ว่าหลังจากใช้ fight ครั้งแรกเสร็จปุ๊บ ครั้งที่ 2 ติด Strike Last นะครับ Auric Flamekeeper ครับ ตัวนี้บอกว่า Master Flame Rune ฮะหนึ่งครั้งต่อ turn ช่วง Hero Phase ประกาศ ถ้าเกิดมี unit ฝ่ายเดียวกันถูกทำลายระหว่างการรบ ให้เลือก unit Fyreslayer ฝ่ายเดียวกันครับ ที่อยู่ในระยะ 12 นิ้วจาก unit นี้เป็นเป้าหมาย เช่นเรามีตัว unit หนึ่งตาย เฮ้ยอยู่ในระยะ 12 นิ้ว buff ไป ทอยลูกเต๋าครับผม หากผลการทอยเท่ากับหรือน้อยกว่าจำนวน unit ที่ถูกทำลายระหว่างการรบครับ ให้เลือกผลต่อไปนี้ กิมเนียกริดเป้าหมายบวก ได้รับวาด5บวก กิมเนียรีโซครับ บวก 2 ให้การทอยชาร์จของเป้าหมาย กิมเนียเวนเจนครับ บวก1 damage ให้กับอาวุธระยะประชิดของเป้าหมาย Buff ทั้งหมดครับอยู่ถึง turn ถัดไปของเรานะฮะ ก็คือเพื่อนตายแล้วเราเก่งขึ้นนั่นแหละ อันนึงคือตายปุ๊บ สั่งเฮ้ยไปจัดการมันบวกวาด5บวก เพื่อนตายปุ๊บสั่งบวก2ชาร์จหรือบวก1 damage แล้วแต่ชอบนะครับอันนี้ Doomseeker ครับโอ๊ตบราวช่วง deployment phase นะครับ เลือก unit ศัตรูเป็นเป้าหมายของตัวนี้ฮะ คุณจะเลือกตัวที่อยู่ใน reserve ก็ได้นะ ชี้เลยให้จะเลือกตัวนี้แหละ เมื่อตัวนี้ครับทำการทำเล็งเป้าหมายไปที่ไอ unit ที่เราเป็น quarry หรือเป็นเลือกไว้เนี่ย บวก1 hit บวก1 wound ครับผม หากไอตัวเนี้ยถูกทำลายเมื่อในระหว่างต่อสู้เป้าหมายครับ มันจะโดนเป้าหมายจะโดน mortal damage 3นะครับ หลังจากตัว unit นี้ถูกทำลายไปแล้ว Runic Power ครับผม บวก1ให้กับค่า damage อาวุธประชิด ของตัวนี้ถ้าเกิดมันมี damage 1อยู่ที่ตัว คือถ้ามันเจ็บปุ๊บ มันจะตีแรงขึ้นบวก1 damage แต่ถ้าเกิดว่ามันโดน damage 2 3 หรือ 4 มันจะบวก2 damage นะผม จากเดิม Doomseeker Weapon เนี่ยมัน damage 2ใช่ไหมก็จะบวกเป็น 3 หรือ 4 ครับ สูงสุด Grimhold Exile ครับ Wrath of the Lost Fire ครับหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ครับ Combat Phase ไหนก็ได้ เลือกศัตรูที่อยู่ในการต่อสู้กับ unit นี้เป็นเป้าหมายทอยลูกเต๋าเท่ากับ health เป้าหมายครับผม ทุกผล 4 ขึ้นไปครับ โดน mortal damage 1แปลว่ามันไม่จำกัดนี่ใช่ไหม ถ้าศัตรูเลือดเยอะ คุณทอยยับเลยครับ ออก4ปุ๊บ mortal damage 1รัวๆครับผม ตัวนี้แสบนะฮะ ถ้าเข้าถึงตัวนี่คือน่ากลัวมาก Honor to Grimnir ครับหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ช่วง Hero Phase เลือก Fyreslayer ฝ่ายเดียวกันสูงสุด3 unit ในระยะ 12 นิ้วจาก unit นี้ครับ เป็นเป้าหมาย ทุกตัวครับสามารถ reroll charge roll ได้ Vulkite Berserker ครับ อันนี้เป็น Witchblade Sling Shield นะฮะ Berserker Fury ครับ ถ้าเกิดโมเดลใน unit นี้ถูกสังหารโดยโจมตีระยะประชิด และศัตรูอยู่ในระยะ combat กับเราครับ ทอยลูกเต๋าครับ ออก 5 ขึ้นไปศัตรูโดน1 mortal damage Vulkite Berserker ครับ อันนี้ with Fire Steel Weapon ครับผม ตัวนี้บอกว่าบวก1ให้กับค่าการโจมตีของอาวุธระยะประชิดของ unit นี้ครับ ถ้ามันชาร์จ ก็คือถ้าปกติมันตี 2 ครั้งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดตัวนี้ชาร์จไปครับมันตี 3 ครั้ง Auric Hearthguard ครับผม Molten Rock Bolt นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่แปลกเพราะว่ามันยิงไกลได้ 12 นิ้ว ทุกครั้งที่การโจมตีระยะไกลของ unit นี้ทำให้เกิด critical hit ครับศัตรูลบค่า move 1 นิ้ว จนถึง turn ถัดไปของเราครับผม แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูโดนลบเยอะนะฮะ ให้ดูว่าเกินครึ่งหรือยัง เช่นศัตรู move 5 คุณยิงโดน 2 ครั้ง เหลือ 3 อย่างเงี้ยได้ แต่ยิงโดน 3 นัดเหลือ 2 ไม่ได้นะ มันสูงสุดที่ 3 ก็คือไม่เกินครึ่ง ลดได้เท่าไหร่ก็ได้ไม่เกินครึ่ง แต่ศัตรู move 10 นิ้ว คุณยิง hit critical hit ไปทั้งหมด 5 นัดก็ลบ5 move ลงไป 5 นิ้วเลยครับ Vulkyn Flameseeker ครับผม Dross Master Ending Combat Phase นะครับ เลือก monster ศัตรูที่สู้กับ unit นี้เป็นเป้าหมายทอยลูกเต๋าครับ ออก 3 ขึ้นไป ลบค่า D3 จาก damage ของอาวุธระยะประชิดของ company เป้าหมายตลอด turn นี้ เช่นตีพวกแบบ monster เขาอยู่เงี้ย คุณก็ทอยเต๋าออก 3 ปุ๊บ ลบ damage เข้าไป D3 ครับผม จนจบ turn นี้นะฮะ Hearthguard Berserker ครับ Duty to Death ไอ้ตัวนี้เก่งนะ มี Keep Mortal ด้วย เพิ่งเห็น ขณะที่ Fyreslayer Infantry Hero ฝ่ายเดียวกันใดๆอยู่ในระยะ combat ของ unit นี้ครับ ทั้งตัวนี้และตัวที่เราเป็นฮีโร่เนี่ย จะได้รับวาด5บวกจากเดิม ตัวนี้มัน6บวกก็เหลือ5บวก ถ้าฮีโร่เราไม่มีวาดก็เป็นได้วาด5บวกไปเลย Smoldering Brazier ครับผม เลือก unit ศัตรูที่สู้ unit นี้เป้าหมายตอนจบ turn นะฮะ ทอยเต๋าครับ D3 ออก 2 ขึ้นไปทำ mortal damage แก่เป้าหมายตามจำนวนที่ทอยได้ Hearthguard Berserker with Berserker Broad Axe นะครับ Duty Unto Death ขณะที่ Fyreslayer Infantry Hero ฝ่ายเดียวกันใดๆ อยู่ในระยะ combat ของ unit นี้ครับ ทั้งตัวนี้แล้วก็ไอตัวฮีโร่ตัวนั้นอะได้รับหวาด5บวก ขณะที่ unit นี้ Fire of Vengeance นะครับเป็น passive ขณะที่ unit นี้อยู่ในระยะ combat ของ Fyreslayer Hero ฝ่ายเดียวกันที่ได้รับความเสียหายคือฮีโร่เจ็บไปแล้วครับ บวก1การโจมตี อาวุธระยะประชิดของมันครับ ตัวนี้ปกติตี 2 ครั้งถูกไหมก็เป็น 3 ครั้ง แต่ครั้งละ2 damage นะ Molten Inferno ครับผม เป็น Manifestation นะครับ Flame Scar ตอนจบ turn ครับ เลือก unit ศัตรูที่รับแต้มความเสียหายใน turn นี้จากการโจมตีของตัวนี้เป็นเป้าหมาย คือตัวนี้ตีใครแล้วทำเขาเจ็บได้ ให้เลือกตัวนั้นครับ-1 ทอย wound อาวุธระยะประชิดของเป้าหมายจนถึง turn ถัดไปของเราครับผม สิ้นสุด turn ถัดไปของเราด้วย แปลว่าถ้าเกิดตัวเนี้ย ศัตรูเขาตีประชิดแรงมากเลย คุณทำ damage เขาได้ด้วยตัวนี้นะ-1 wound ครับ ตีเข้าแล้วยากขึ้น Runic Firewall ครับ Roaring Rune Fire เลือก unit ศัตรูสูงสุด 3 เป้าหมายครับ ในระยะ 6 นิ้วจาก Manifestation นี้เป็นเป้าหมาย พลูเต๋าD3 ให้กับทุกเป้าหมายครับผม ออก 2 ขึ้นไป ทำ Mortal Damage ให้กับเป้าหมายตาม จำนวนที่ทอยได้ และ-3 control score ของเป้าหมายตลอด turn นี้ครับ Sagrond Flame Spitter ครับ ก็คือภูเขาไฟระเบิดนั่นแหละ Magma Blast ครับผม เพิ่ม 1 ให้กับการทอยฮิตระยะไกลของ Manifestation นี้ หาก unit เป้าหมายมี 10 โมเดลหรือมากกว่า แต่ถ้าเกิด unit เป้าหมายมี 15 โมเดลหรือมากกว่าให้เพิ่ม 1 ทั้ง hit และ wound ครับ ก็คือภูเขาไฟระเบิดอะถ้าเป้าเยอะมันก็แม่นขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดเป้าเยอะมากก็บวก wound ไปด้วยครับผม สุดท้ายครับ Magmic Battle Forge ครับ เป็น terrain นะฮะ Spending the Force ครับหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ช่วง Hero Phase เลือก Fyreslayer Priest ในระยะต่อสู้ของ terrain นี้ครับ รับพลัง Power of the Forge ครับผม เมื่อประกาศใช้ครับ จะ heal D3 ให้กับ Fyreslayer ฝั่งเราทุก unit บนสนามรบ เมื่อใช้เสร็จปุ๊บครับ มันจะใช้ความสามารถ Molten Blessing ไม่ได้อีก Molten Blessing คืออะไร คืออันล่าง Molten Blessing ครับ เมื่อเริ่ม turn ครับ เลือก Fyreslayer Priest ในระยะต่อสู้ของ terrain นี้เป็นเป้าหมาย ก็คือยืนติดกันนั่นแหละ เป็นเหมือนกับ แท่นบูชา บวก1 Chanting Roll ให้กับเป้าหมายจนจบ turn ครับผม และ เป้าหมายสามารถใช้ความสามารถ Unbind ได้เหมือนมี wizard หนึ่ง โอเคครับวันนี้คือทั้งหมดของ Fyreslayer ในวันนี้นะครับ ใน Age of Sigmar ขอบคุณ Legendary Wargame อีกครั้งสำหรับการสนับสนุนในครั้งนี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับภาพต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ